สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่สนใจซื้อหมูปิ้งนะครับ ก็คือหมักไว้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถไปแช่ช่องแข็งนะครับ แล้วก็เก็บไว้ทานได้ เปิดซองมาก็รับประทานได้เลยนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ N3 หมูปิ้งนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ 078 338 6819 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 8 ไม้นะครับ หมูปิ้งหมักแล้ว 8 ไม้ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 10 ฟรังนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับ ก็แพ็กเกจสวยเรียบร้อยนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าคุณแม่บ้านที่ชอบรับประทานหมูปิ้งนะครับ สะดวกประหยัดนะครับ ก็ซื้อเป็นหลายๆซองก็ได้ แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ถึงเวลาก็มาอบกินกันครับ